สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำเสนอตัวกล้องที่มีหูฟังบลูทูธในตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น S1 Pro ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย มาดูหน้าตาตัวกล่องของแบรนด์ยี่ห้อ BLAISE รุ่น S1 Pro นะครับ ตัวเครื่องหน้าตาประมาณนี้สามารถฟังเพลงพร้อมถ่ายวิดีโอไปด้วย ตัวเครื่องทีเดียวจบเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้งานครบฟังก์ชันแล้วประมาณนั้นนะครับ ต่อไปมาดูด้านข้างกล่องดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเชื่อมต่ออินเตอร์คอมได้ในรุ่นเดียวกัน และต่างรุ่นได้นะครับ ก็คือบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าโหมดคบหาเพื่อน ก็คือเชื่อมต่อรองรับต่างรุ่นได้ประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ Full HD 1080p แล้วก็มุมกว้างที่ถ่ายของวิดีโอเนี่ย 120 องศานะครับของมุมกว้างภาพประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปเชื่อมต่อบลูทูธได้ 5.4 นะครับ สามารถแชร์เพลงได้นะครับ ก็คือรุ่นเดียวกันแต่ต่างรุ่นผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องทดลองเลยนะครับ แล้วก็กันน้ำ IPX6 นะครับ ถือว่ากันน้ำฝนลุยได้เต็มที่เลย แต่ไม่แนะนำให้ไปจุ่มนะครับ เพราะว่าเครื่องมันรองรับกันฝนลุยได้เต็มที่สูงสุดของเขาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เสียงไมโครโฟน เสียง HD เลย แล้วก็ตัดเสียงรบกวนสิ่งรอบข้างเวลาคุยสนทนากันนะครับ ถือว่าเสียงไม่มีการรบกวนเข้าไปแทรกนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็แบตเตอรี่ให้มานะครับ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ ในการชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ส่วนแรงดันไฟนะครับ 5 โวลต์ 1A นะครับ ก็คือ 1 แอมป์นั่นเอง ให้ใช้ไม่เอา fast charge นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ fast charge ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวเครื่องไม่รองรับ fast charge ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โหมดรับสาย auto เวลาใครโทรมาก็จะรับให้ auto ให้นะครับ หรือว่าปิดโหมดก็ได้ไม่รับ auto ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น call center ชอบโทรมานะครับ เป็นแก๊งพวกมิจฉาชีพก็ปิดโหมดก็ได้นะครับ ประมาณนั้น ฟังก์ชันของตัวรุ่น S1 Pro มาดูข้างในกล่องว่ามีอะไรบ้าง มีสมุดคู่มือการใช้งาน ตัวเครื่อง ฐานยึดเครื่อง มีตีนตุ๊กแกแล้วก็ memory card มีสายชาร์จ อันสุดท้ายนะครับ ชุดหูฟังแบบเป็นก้าน แล้วก็แบบเป็นสาย แต่กล่องก็มีแค่นี้นะครับ มาดูหน้าตาตัวเครื่องว่าปุ่มมีอะไรบ้างนะครับ ปุ่มใหญ่ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง มาดูข้างบนนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดกล้องและปิดกล้องนะครับ แต่ถ้าเปิดกล้องทำงานแล้วสามารถกดถ่ายรูปได้นะครับ ปุ่มนี้ แล้วอันนี้นะครับเป็นปุ่มลบปุ่มบวกประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูอันนี้เป็นปุ่มรูปไมโครโฟนนะครับ มันจะใช้โหมดใช้อินเตอร์คอมกับการเชื่อมต่อแชร์เพลงเป็นเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ เป็นหัว Type C ต่อไป อันนี้จะเป็นช่องชาร์จ เป็นรูปสายฟ้า ฝาจุกยางปิดไว้นะครับ เพื่อกันน้ำเข้า วิธีชาร์จนะครับ เราก็แกะจุกออกมา เปิดฝา แล้วก็สามารถเสียบสายชาร์จได้เลยนะครับ เมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อย ชาร์จเสร็จเรียบร้อย เราก็ปิดจุกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อกันน้ำเข้า วิธีใส่เมมนะครับ ให้เราเปิดจุกยางออกมา จะมีช่องใส่เมม หลังจากนั้นนะครับ เราเอาเมมมาที่แถมมานะครับ แกะฝาออกมา แล้วเราก็ใส่เมมเลยนะครับ วิธีใส่เมมนะครับหันหัวนะครับ นี่อย่างนี้หันหัวกลับลงปุ๊บแล้วเราก็ใส่เมมเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาเล็บจิกนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดจุกยางเหมือนเดิมเพื่อป้องกันน้ำเข้าแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับตัวเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะต่อหูฟัง ว่าเราต่อกันยังไง อย่างแรกเราเอาชุดหูฟังออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เสียบช่องนี้ ต่อหูฟังได้เลย ต่อประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับไมค์เราจะเลือกแบบไหนถ้าเราใส่หมวกครึ่งใบแนะนำให้ใส่ก้านแต่ถ้าเป็นหมวกเต็มใบแนะนำให้ใช้สายแบบนี้นะครับ แต่ส่วนผมจะใช้ก้านเพราะเป็นหมวกเปิดปิดได้นะครับหมวกแบบเต็มใบเปิดได้นะครับโอเควิธีต่อไมค์นะครับเราก็ต่อแจ็คตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อชุดหูฟังและไมค์เรียบร้อยวิธีเชื่อมต่อเปิดบลูทูธนะครับอย่างแรกนะครับเปิดตัวเครื่องก่อนกดปุ่มใหญ่ค้างไว้ 1-3 วินะครับ
เริ่ม โหมดบลูทูธ
ตอนนี้นะครับเปิดบลูทูธแล้วนะครับต่อไปนะครับ ให้เปิดเครื่องมือถือเปิดบลูทูธขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการค้นหาอุปกรณ์รุ่น S1 Pro รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ S1 Pro ทำการเชื่อมต่อจับคู่นะครับ
เชื่อมต่อบลูทูธแล้ว
เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเพลงกันดีกว่านะครับว่ากดปุ่มกันยังไงบ้างนะครับถ้าเล่นเพลงนะครับกดปุ่มใหญ่1ทีนะครับ ประมาณนี้นะครับหยุดเพลงกดปุ่มใหญ่1ที เล่นเพลงกดปุ่มอีกทีนึง ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ วิธีกดเลื่อนเพลงถัดไปนะครับกดปุ่มบวกนะครับ วิธีอยากฟังเพลงก่อนหน้านี้นะครับอยากกดเพลงย้อนหลังก่อนหน้านี้ก็กดปุ่มลบ1ทีนะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีลดเสียงนะครับกดปุ่มลบค้างไว้นะครับ เสียงเพลงก็หายไปแล้วนะครับแต่ถ้าอยากเพิ่มเสียงนะครับผมจะเพิ่มสุดเลยนะกดปุ่มบวกค้างไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เบื้องต้นนะครับรีวิวชุดหูฟังของรุ่น S1 Pro นะครับก็เสียงเพลงฟังดีชัดใสแจ๋วแล้วก็เสียงเบสมาระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เสียงดีนะครับวิธีเชื่อมต่ออินเตอร์คอมรุ่นเดียวกันนะครับ สำหรับรุ่น S1 Pro ฟังเพลงได้ด้วยนะครับระหว่างอินเตอร์คอมฟังเพลงของตัวเองนะอย่างแรกนะครับวิธีเปิดอินเตอร์คอม กดรูปไมค์ตัวนี้1ทีนะครับ
การจับคู่อินเตอร์คอม
ไฟก็จะกระพริบขึ้นมาแล้วนะครับแสดงว่าเป็นการค้นหาสัญญาณด้วยกันของรุ่นเดียวกันรุ่น S1 Pro นะครับวิธียกเลิกอินเตอร์คอมกดปุ่มรูปไมค์อีก1ทีนะครับ
อินเตอร์คอมปิด
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเชื่อมต่ออินเตอร์คอมแบบบุคคลที่3ก็คือต่างรุ่นนั่นเองคล้ายๆมากกว่านะครับเป็นการปรับสัญญาณบลูทูธ จูนเข้าหากันนั่นเองนะครับอย่างแรกเลย วิธีเปิดนะครับ ให้เราเปิดเครื่องอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะครับ รอรับสัญญาณนั่นเอง นี่ เปิดทิ้งไว้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดรูปไมค์ค้างไว้สัก2วินะครับนี่รูปไมค์ค้างไว้2วินะครับ
เปิดโหมดหาเพื่อน
ตอนนี้มันขึ้นเปิดโหมดหาเพื่อนแล้วนะครับ
การเชื่อมต่อสำเร็จ
เชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับปรับเข้าสัญญาณบลูทูธเข้าหากันคลื่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นก็คุยปกติได้เลยนะครับคล้ายๆแนวอินเตอร์คอมนะครับวิธียกเลิกนะครับให้เรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ นี่ กดรูปไมค์ค้างไว้สัก2วินะครับ
กดออกเพลงปิด
เป็นการยกเลิกแล้วนะครับอินเตอร์คอมต่างรุ่นเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นแนวปรับคลื่นสัญญาณบลูทูธกันมากกว่านะครับถ้าต่างรุ่นนะแต่ว่าไม่สามารถฟังเพลงได้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันอินเตอร์คอมรุ่น S1 Pro อย่างเงี้ยมันสามารถฟังเพลงได้ของตัวเองและอินเตอร์คอมได้นะครับแต่ถ้าอยากฟังโหมดแชร์เพลงล่ะแต่ว่าใช้รุ่นเดียวกันรุ่น S1 Pro อย่างเงี้ยรุ่นเดียวกันมี2เครื่องนะครับแนะนำนะครับให้กดปุ่มลบ กับปุ่มไมค์นะครับกดพร้อมกันนะครับ1ทีนะครับกดอย่างนี้นะ นี่กดพร้อมกัน1ทีปุ๊บ
ผลการรับการออกอากาศเพลง
นี่คือการเป็นแชร์เพลงนะครับก็คือรับสัญญาณเข้าหากันเลยนะครับมันจะขึ้นแบบไฟน้ำเงินขาวนะครับประมาณนี้นะไฟน้ำเงินขาวนะครับ วิธียกเลิกแชร์เพลงนะครับกดปุ่มลบกับไมค์นะครับพร้อมกัน1ทีนะครับ
การออกอากาศเพลงปิด
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโหมดแชร์เพลงกับ ปิดแชร์เพลงประมาณนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อรุ่นเดียวกันของ S1 Pro นะครับวิธีโหลดแอปเชื่อมต่อผ่านกล้องทำยังไงอย่างแรกนะครับเปิดคู่มือออกมาอยู่หน้า7นะครับ มันมี2แอปให้โหลดนะครับเลือกแอปใดแอปหนึ่งแต่ว่าแอปนี้ดีกว่านะครับแอปนี้ผมเคยลองแล้วเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยเสถียรนะครับแนะนำให้โหลดแอปนี้นะครับ ค้นหาเรียบร้อยนะครับชื่อนี้นะนี่ ข้างบนนี่ครับ ผมค้นหาเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดดาวน์โหลด ตอนนี้นะครับ 99% แล้ว100ครบ100นะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเปิดแอปได้เลย กดตกลงนะครับยอมรับนโยบายของเขานะครับทางแอป หลังจากนั้นนะครับ เราก็ วางเครื่องไว้ก่อนนะครับเปิดแอปแล้ววิธีเปิดกล้องเปิดยังไง อย่างแรกนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณ3วินะครับ กล้องถึงจะทำงานไฟขึ้นสีน้ำเงินนะครับ
เปิดเครื่องบันทึกการขับขี่
ตอนนี้เปิดกล้องแล้วนะครับ เมื่อเปิดกล้องเสร็จเรียบร้อย เราอยากเปิด Wi-Fi กดปุ่มนี้นะครับ รูปกล้อง2ทีนะครับ ตรงนี้ อันนี้เปิดกล้อง อันนี้เป็นกล้องถ่ายรูป ถ้ากด1ทีเนี่ย เป็นการถ่ายรูปกล้องวิดีโอนะครับ แต่ถ้ากด2ทีเป็นการเปิด Wi-Fi นะครับ รูปกล้องตัวนี้นะครับ ถ้าเปิด Wi-Fi กดกล้อง2ที กดปุ่มนี้นะครับ2ทีนะครับ ตรงนี้นะครับ
เปิด Wi-Fi
ไฟมันจะ2สีแล้วนะครับ เป็นน้ำเงินแดงเนี่ยครับ เป็นการเปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทำการเชื่อมต่อผ่านแอปนะครับ อย่างแรกให้เราค้นหาชื่อ Wi-Fi ขึ้นแล้วนะครับ ชื่อว่า blaise S1 Pro นะครับ กดตกลงนะครับ แล้วจะมีอันนี้ขึ้นมา เขียนว่าไม่มีการเชื่อมต่อข้อมูล อนุญาตให้ช่วย Wi-Fi เปลี่ยนเครือข่ายที่ดีกว่า ก็คือเหมือนหาสัญญาณที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับให้เรากดปฏิเสธ สาเหตุที่กดปฏิเสธเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับตัวเครื่องนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นการไม่มีเชื่อมต่อสัญญาณนั่นเอง เป็นการเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่อง Wi-Fi เท่านั้นนะครับ กดปฏิเสธนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดย้อนกลับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เปิดตำแหน่งด้วย แล้วก็กดอนุญาตด้วยนะครับ แล้วก็จะทำการเชื่อมต่อให้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูอันนี้ดีกว่านะครับ ตั้งค่ากล้องเห็นไหมครับ กดเข้าไปดู
หยุดบันทึก
ระดับเสียงนะครับ เปิดไว้นะครับ ความรายละเอียดของรูปภาพนะครับ เปิดดูได้ สูงสุด 12 ล้านพิกเซลนะครับ รายละเอียดความชัดวิดีโอ 1080p Full HD นะครับ แล้วก็มี 1080p นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ วิดีโอนะครับ ให้เราเลือก 2 นาทีหรือ 1 นาทีก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราโหลดไฟล์มันจะได้โหลดเร็วขึ้นนะครับ ผมเลือก 2 นาที ต่อไปป้องกันสั่นไหวนะครับ แล้วแต่เราชอบเลย อันนี้คือผมตั้งค่าเดิมนะครับ ชดเชย ปรับค่าแสงได้นะครับ นี่ตั้งค่าได้เลยประมาณนี้นะครับ ต่อไปชื่อ Wi-Fi เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรือเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่นะครับ รหัสผ่านเราตั้งก็ได้นะครับ หรือไม่ตั้งก็ได้แล้วแต่เวอร์ชันซอฟต์แวร์แล้วก็ format card นะครับ แล้วก็รีเซ็ตตั้งค่าโรงงานประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าจอหลักแล้วนะครับ ก็คือหน้าถ่ายวิดีโอนะครับ ปุ่มนี้มีหน้าที่กดเล่นวิดีโอและหยุดวิดีโอนะครับเริ่มบันทึกแล้วนะครับ แล้วก็กดหยุดได้ด้วยประมาณนี้ แล้วก็สามารถกดถ่ายรูปได้นะครับ นี่กดถ่ายรูปเลย โหมดจับภาพถ่ายภาพสำเร็จแล้วนะครับ มันจะไปลงที่ไฟล์กล้อง เราสามารถไปดูได้นะครับ ภาพย้อนหลังกดเข้าไปดูได้เลยอันนี้คือเป็นไฟล์ log ของตัวรุ่น S1 Pro นะครับ ต่อไปนะครับ ไทม์ไลน์นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายของวันนี้ไปมีแค่นี้นะครับ ไทม์ไลน์เราสามารถโหลดคลิปวิดีโอได้นะครับ ก็คือไฟล์เขียนอยู่นะครับ เนี่ยวิดีโอนะครับ พอเลื่อนไปปุ๊บมันไป ลงวิดีโอ 5 แล้วนะครับ สามารถโหลดได้นะครับ ช่วงเวลาของไฟล์นั้นนะครับเราสามารถดูไทม์ไลน์ได้โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็ option มีประมาณนี้นะครับ ถ้าจะไม่ใช้แล้วกดย้อนกลับกดออกได้นะครับคร่าวๆนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi การใช้งานเป็นยังไง การตั้งค่า แล้วก็การใช้งานกล้องเป็นยังไงนะครับ ก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธียกเลิก Wi-Fi ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ กด 2 ทีนะครับ ไอ้ไฟสีแดงก็จะหายไปนะครับ กดปุ่มนี้ 2 ทีนะ ยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีถ้าวิดีโอยังไม่บันทึกนะครับ ไฟขึ้นค้างแบบนี้เนี่ยก็คือยังไม่บันทึกนะครับ ถ้ากด 1 ทีตรงนี้ ปึ๊บ วิดีโอจะทำงานแล้วนะครับ ถ้ากระพริบอย่างนี้คือวิดีโอทำงานปกติแล้วโอเคนะครับ เรียบร้อย แต่ถ้าใช้งานกล้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไม่อยากเปิดกล้องแล้ว เรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ไม่อยากใช้กล้องแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ปิดกล้องเรียบร้อย แต่ว่าอันเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราไม่อยากฟังเพลงเปิดกล้องอย่างเดียวเปิดได้นะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ปิดบลูทูธแล้วผมลองเปิดกล้องดู เนี่ยครับ เปิดกล้องได้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เปิดกล้องเสร็จแล้วเนี่ย กล้องยังไม่ได้บันทึกอัตโนมัติ แนะนำให้กดอีกรอบหนึ่งปุ๊บ แค่นี้ก็ทำงานแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติได้เลยนะประมาณนี้ แต่ถ้าเลิกใช้งานแล้วก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ นี่ ปุ่มนี้ปิดกล้อง เรียบร้อยก็มีประมาณนี้นะครับ การเชื่อมต่อกล้องระหว่างเชื่อมต่อผ่านแอป Wi-Fi ตัวกล้องรุ่นนี้นะครับ โอเคเรียบร้อย วิธีติดตั้งชุดหูฟังบลูทูธใส่หมวกกันน็อกว่าเราทำกันยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราถอดชิลก่อนเลยนะครับ ถอดชิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้นวมเราต้องถอดออกก่อนนะครับ ถอดนวมทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดส่วนกลางบนหัวของเรานะครับ แล้วก็ถอดตรงคางด้วยนะครับ ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ในกล่องอันนี้นะครับ ชุดหูฟังแล้วก็ไมค์นะครับ ถ้าเป็นหมวกสำหรับเปิดคางผมแนะนำให้ต่อไมค์แบบนี้ แต่ถ้าไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ ใส่ไมค์แบบเป็นสายก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเลย แต่ผมจะใส่ไมค์ก้านนะครับ ถึงเวลาติดตั้งแล้วนะครับ อย่างแรกเลย ให้เราเอาตีตุ๊กแกออกมานะครับ เอาออกมาเลย ที่มันเป็นรูปทรงวงกลมนะครับ2อัน แล้วก็อันนี้ ที่ติดตรงใหม่นะครับ ต่อไปเราก็จะติดตรงช่องหูฟังที่เราจะติดตั้งนะครับ เอาตีนตุ๊กแกติดไปเลย นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เราก็แปะเข้าไปเลยนะครับ แปะทั้งสองข้างเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับส่วนไมค์นะครับเดี๋ยวเราจะติดตั้งที่หลังนะครับเราก็ถอดหัวแจ็คออกก่อน นี่ แล้วเราไล่สายชุดหูฟังก่อนนะครับสังเกตหูฟังนะครับมันจะมีสายหูฟังที่ยาวกว่านะครับ ฝั่งนี้นะครับเราจะใส่ข้างที่อันยาวกว่าก่อนนะครับ สาเหตุที่ใส่เพราะว่ามันจะอ้อมรอบหัวเรานะครับใส่ไล่ประมาณนี้นะ เราก็ติดตั้งเลยนะครับ ปกติแล้วเครื่องหูฟังบลูทูธเนี่ยเราจะติดฝั่งซ้ายมือนะครับเวลากดปุ่มมันจะกดง่ายนะครับ วิธีไล่เก็บสายนะครับผมแนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าตัวที่มันเป็นงัดชุดสีก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับสายมันเหลือหน่อยหนึ่งนะครับเราก็ไล่เก็บสายยัดไปข้างในนะครับ ใส่ชุดหูฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไล่จัดสายให้มันดูสวยงามนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะติดไมค์นะครับอย่างแรกเลยเราก็ลองทาบดูก่อนครับว่าติดส่วนไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับ อย่างไมค์นะครับให้มันอยู่ตรงปากใกล้ปากเรานะนี่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราที่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตีนตุ๊กแกแปะนะครับหมวกนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับเป็นหมวกที่เปิดคางได้นะครับผมแนะนำให้ใส่ ตัวที่เป็นไมค์ก้านนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็แปะเข้าไป ตีนตุ๊กแกนะครับแปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ ติดอันนี้เลย ตัวไมค์นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ แล้วก็ต่อเข้าแจ็คได้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เก็บสายนิดหน่อย ให้มันดูเรียบร้อยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยงามแล้วก็ต่อไป เราจะติดตัวฐานยึดเครื่องนะครับนี่ฐานยึดเครื่องตัวนี้แล้วเราก็เอาตีนตุ๊กแกติดด้วยนะครับมันจะมีตัวนี้มาอันนี้ก็คือเป็นกาวสองหน้านะครับก็ติดหน้ากับหมวกให้มันแน่นขึ้นเดิมมันหนีบแต่ว่ามันจะมีร่องใส่อยู่นะครับเราก็ใส่ นี่ กาวสองหน้าเข้าไปนะครับหรือ จะติดแบบนี้ก็ได้ ก็คือตีนตุ๊กแกนะครับ ได้2แบบแต่ผมแนะนำเอาตีนตุ๊กแกดีกว่า เพราะว่าเวลา ถอดมันจะง่ายนะครับโอเคก็เตรียมตัวแกะเลยนี่ แปะประมาณนี้แต่ว่ามันติดอันนี้ใช่ไหมเราก็กด2ตัวนี้นะครับง่ามหนีบเข้าปุ๊บล็อกดอ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราค่อยแปะนะครับเวลาเก็บงาน แปะเข้าไปปุ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ติดตีนตุ๊กแกนะครับแล้วก็อันนี้ใส่เข้าเหมือนเดิมครับหนีบเข้าไปอย่างนี้หนีบ ปุ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับ อันนี้ตีนตุ๊กแกติดตรงหมวกนะครับมันมีตำแหน่งตรงนี้ที่เดียวเพราะว่ามันไม่มีจุดอื่นแล้วถ้าตรงนี้มันก็ได้อยู่นะ ผมก็ลองเอาตัวเครื่องมาทาบก็ได้นะครับถ้าติดก็ประมาณนี้แต่ว่าตัวกล้องอ่ะ มันต้องประมาณนี้นะครับเราติดแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยฐานอ่ะมันสามารถปรับได้นะครับนี่ แต่ใส่สุดได้แค่นี้นะครับนี่ตัวฐานมันอย่างนี้ไม่ได้ก็ เราก็ต้องติดประมาณนี้นี่โอเคนะครับติดตีนตุ๊กแกที่หมวกกันน็อกนะครับวางตำแหน่งให้มันพอดีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เตรียมตัวใส่นะครับ เราก็ ติดฐานง้างนะครับง้างออกมาปุ๊บ แล้วเราก็ใส่เข้าไป มันจะแน่นนิดนึงนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแน่นนิดนึงนะแล้วก็ตอนนี้ดูสวยงามและเข้าทรงกับหมวกแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะหน้าตาส่วนไมค์นะครับ ไมค์ก้าเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งนะคือ ถ้าไมค์มันห้อยตัวเนี้ยยังไม่ต้องสนใจนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่นวมปุ๊บไมค์มันก็จะแข็งอยู่พอดีนะครับประมาณนี้ก็ปล่อยไปนะครับไมค์ก็อย่าไปยุ่งกับมันตอนนี้ติดกับตีนตุ๊กแกเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ตัวนี้ตัวเครื่อง ใส่เข้ากับฐานนะครับมันจะเป็นตัวล็อกเข้าล็อกกับมันเลยปุ๊บ นี่เข้าล็อกแล้วแล้วก็มันจะดังกึ๊บนะดูฟังเสียง นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ดูทรงนะครับนี่ ทรงหมวกประมาณนี้นะครับกล้องสามารถปรับได้ปุ๊บนี่เวลาเราก้มใช่ไหมกล้องมันก็ถ่ายพอดีนะครับนี่ปรับได้เห็นปะประมาณนี้นะครับ โอเคเรียบร้อย ต่อไปเราก็ใส่ ตรงอันนี้ก็คือช่องหูฟังนะครับก็คือต่อกับตัวเครื่องนั่นเองเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับใส่แล้วเรียบร้อยนะครับก็เสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเราก็ใส่นมได้เลยเก็บงานนะครับ ใส่นวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บงานดูดีเลยนะครับแล้วก็มาดูส่วนนี้ นี่ หน้าตานะครับ แล้วก็มาดูตอนเปิดคางนะครับ เปิดคางปุ๊บนี่มีไมค์ในตัวนะครับเท่เลย แล้วเราก็เก็บใช่ไหมเราก็เก็บยกขึ้นประมาณนี้นะปุ๊บเก็บ จากเก็บข้างในนิดนึงประมาณนี้นะครับก็คือหมวกยกคางตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ชิวต่อเลยนะครับ นี่ติดตั้งแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็ติดตั้งชุดหูฟังก็คือได้ทุกรุ่นเลยติดประมาณนี้คร่าวๆเผื่อเป็นแนวทางติดตั้งชุดหูฟังบลูทูธนะครับ มาดูฟังก์ชันรุ่น S1 Pro นะครับ ฟังก์ชันรับสายทางผ่านไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับจะรับยังไงนะครับ วิธีกดปุ่มนะครับ กดปุ่มบวกหรือกดปุ่มลบก็ได้นะครับ รับสายไลน์เนี่ยกด1ทีเท่านั้นนะครับ แค่นี้ก็รับสายไลน์ได้แล้วนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับ กดวางสายกดปุ่มบวกหรือกดปุ่มลบก็ได้นะครับ กด1ทีนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองรับโทรสายของ Facebook ดูนะครับ ว่ามันรองรับไหมนะครับ ตัวเครื่องรุ่น S1 Pro ว่ากดรับได้ไหม เดี๋ยวลองกดดูเลยนะครับ กดปุ่มบวกไม่รับ กดปุ่มลบก็ไม่รับนะครับ กดปุ่มกล้องก็ไม่รับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มใหญ่ก็ไม่รับสายนะครับ แสดงว่ามันเหมือนระบบของมันมันไม่รองรับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ก็
เปิดฟังปิด
ถือว่ามันไม่รองรับสายทาง Facebook ละกันนะครับ ก็ประมาณนี้ถือว่ารับสายไลน์ได้อย่างเดียวนะ ก็ถ้าจะรับ Facebook ก็กดหน้าจออย่างเดียวนะครับ ฟังก์ชันต่อไปเป็นการรับสายอัตโนมัติ ก็คือขณะขี่อยู่แล้วคนโทรมารับสายอัตโนมัติให้นะครับ แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบกลัว call center โทรมารับสายอัตโนมัติใช่ไหมครับ เราแก้ได้นะครับ โดยไม่รับสายอัตโนมัติ อย่างแรกเลยทำการเปิดเครื่องปุ่มนี้นะครับ กดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ กดค้างไว้3วิ หลังจากนั้นนะครับ
เริ่ม โหมดบลูทูธ
รอไฟกระพริบแบบนี้โดยไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็สังเกตปุ่มนี้ปุ่มบวกนะครับ ให้เรากดปุ่มบวก2ทีเป็นการไม่รับสายออโต้นะครับ กดเร็วๆนะครับ กดปุ่มบวก2ที
ตอบด้วยตนเอง
แค่นี้นะครับก็เป็นการไม่รับสายออโต้นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่อยากรับสายออโต้เนี่ยมันมีประเด็นคือมีพวกประกันโทรมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเป็นเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอยากรับสายออโต้กดปุ่มบวก2ทีนะครับ
คอนิคหิตสระอาตอบอัตโนมัติ
ก็คือใครโทรมาแล้วแต่จะรับสายอัตโนมัติให้นะครับ ประมาณนี้ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยไม่อยากรับสายออโต้นะครับ ก็กดปุ่มบวก2ที
ตอบด้วยตนเอง
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อมือถือใช้งานได้ปกติได้เลยนะครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเสียงไมค์นะครับ เดี๋ยวเราเปิดไมค์ตัวนี้นะครับ ของตัว เครื่องบลูทูธรุ่น S1 Pro นะครับ
ตอนนี้ครับ เสียงไมค์ก็ประมาณนี้นะบนท้องถนน อันนี้คือผมเปิดคางนะครับ แต่ถ้าปิดคางก็จะเงียบขึ้นนะครับ ปิดคางเงียบขึ้นแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราเทคกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ความเร็วยังไม่ได้เคลื่อนที่นะ ตอนนี้เคลื่อนที่แล้ว เสียงประมาณนี้นะครับของรุ่น S1 Pro นะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 70 แล้ว ก็ถือว่ายังชัดอยู่นะ แล้วมาดูตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล้องก่อน ปึ๊บ
แล้วก็กดบันทึกกล้องอีกทีหนึ่งปุ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้นะครับผมขี่ความเร็ว80กว่าแล้ว ความเร็ว100นิดๆนะครับ เสียงลมเป็นยังไง เสียงลมเข้าเยอะปะ ความเร็วประมาณ100นิดๆนะครับ110อ่ะตีไว้ เสียงประมาณนี้ก็เข้านะครับแต่โดยปกติเนี่ยคนก็ขี่แค่80 100เท่านั้นแหละ ถ้าขี่แบบชิวๆ แต่ก็ขึ้นอยู่หมวกกันน็อกด้วยนะครับถ้าหมวกกันน็อกลมเข้าน้อยเสียงไมค์ก็จะชัดเจนขึ้นประมาณนี้นะครับ
ต่อไปมาดูกล้อง S1 Pro นะครับ ตอนนี้คือผมถ่ายคลิปตอนกลางวันนะครับ ภาพที่ถ่ายมานะครับ มุมกว้างเนี่ยได้ 120 องศานะครับ แล้วก็เป็นภาพถ่ายวิดีโอ 1080p นะครับ เดี๋ยวแคปดูเลยนะครับว่าภาพของตัวแท็กซี่นะครับ ป้ายทะเบียนว่ารายละเอียดยังพออ่านออกไหมนะครับ ตัวอักษรตัวหนังสือ แล้วก็ตัวเลขประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปมาดู2แถวนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าขี่ความเร็วช้า มันถ่ายเห็นภาพชัดเจนยังพออ่านออกนะครับ ถ้าซูมเนี่ยอ่านชัดเจนมากเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็อ่านได้ชัดเจนนะครับ ภาพประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ ของตอนกลางวัน หลังจากที่ถ่ายคลิปตอนกลางวันไปแล้วนะครับ มาดูคลิปตอนกลางคืนบ้างนะครับ จากกล้องรุ่น S1 Pro นะครับ ตัวกล้องเนี่ยถ่ายตอนกลางคืนถือว่าดีระดับหนึ่งและไม่ได้แย่และไม่ได้ดีเกินไปนะครับ ถือว่าพอใช้ได้ดีกว่านะในสายตาของผมนะ ก็พอใช้งานได้ พอมองเห็นชัดเจนพออ่านออกบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำดีมากกับกล้องตัวอื่นที่จะสู้ไหวนะครับ คือด้วยที่ว่างบประมาณจำกัดเขาให้ประมาณนี้นะครับ ของตัวกล้องรุ่น S1 Pro นะครับ แต่ภาพตอนกลางวันถือว่าให้มาดีอยู่นะครับ แต่ตอนกลางคืนอาจจะซอฟต์นิดนึงนะครับ แต่ว่ายังพอเห็นชัดเจนพอใช้ได้นะครับ ถือว่าตัวเครื่องให้มาดีกว่าไม่ให้นะครับ คือตัวเครื่องพร้อมมีชุดหูฟังมา แล้วก็ตัวเครื่องให้พร้อมกล้องมาด้วย ถือว่าให้มาดีแล้วในราคางบประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ตัวเครื่องทดสอบไปนะครับ เจ้าตัวเครื่องรุ่น S1 Pro นะครับ ถือว่าให้มาดีเลยนะครับ ก็ไม่ได้แย่เกินไปฟังก์ชันถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ มันมีฟังก์ชันรับสายออโต้อัตโนมัติ แล้วก็รับผ่านแอปได้นะครับ แต่ว่าไม่รองรับผ่านแอปเฟซนะครับ แล้วก็ ยังมีฟังก์ชันพร้อมฟังเพลง พร้อมถ่ายวิดีโอไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีอินเตอร์คอมเชื่อมต่อรุ่นเดียวกัน และต่างรุ่น ต่างรุ่นเนี่ยมาเป็นแนวคล้ายๆอินเตอร์คอมเป็นการปรับคลื่นเข้าหากันนะครับ แล้วก็ยังแชร์เพลงกันได้นะครับ รุ่นเดียวกันแต่ไม่สามารถเชื่อมต่อต่างรุ่นได้นะครับ แชร์เพลงนะ แล้วก็ตัวกล้องนะครับก็ถือว่ายังพอได้นะครับ ถือว่าไม่ได้แย่นะ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ เจ้า S1 Pro นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้ YouTube ได้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับของตัวเครื่องรุ่น S1 Pro นะครับ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บ๊ายบายครับผม